เราจะไปสวนสัตว์นาวาไฟกันนะคะ
นาวาฟาร์มที่จังหวัดสระแก้วนะคะอำเภอเขาฉกรรจ์นี่เลยกำลังมุ่งหน้าไปนะคะเดี๋ยวเรา
ไปกันเลย
โอเค let's go
เราถึงสวนสัตว์นาวาฟาร์มแล้วนะคะ
นี่เป็นยังไงบ้าง
สนุกอะ
หรือว่าจะเป็นศูนย์ศิลปะการสังคมเรานะคะ
ไปโซนแรกก่อนไปโซนแรก
ตอนแรกตรงไหนฮะ
ศูนย์ศิลปะการสัตว์นะคะก็จะอยู่บริเวณ
ไปเดินไปเลย น้องไปนำเลย
ตอนแรกตรงนั้นเหรอ
บริเวณโซน
ใช่ครับ
ลักษณะ
ไม่ใช่จริงเหรอ
แล้วก็สามารถ
นาวาฟาร์มวิลเลจ
ไปออกแบบ
อำเภอเขาฉกรรจ์
สถานที่ร้านนะคะหรือว่าจะไป
ไม่ต้องวิ่งลูกเดินเอา
สะพานนี้ห้ามเกินสิบคนนะครับ
สะพานไหนครับ
โอเคค่ะ
สะพานนี้ครับ
โอเค ยินดีต้อนรับค่ะ
จุด ก็จะมีบริเวณนะคะข้างหน้าฝั่งข้ามนะคะ
ไหนน่ากลัวจังเลยอะแม่
อืมค่อยๆเดินนะ
และบริเวณด้านในสุดนะคะ
จัง เลยละ
ก็สำหรับจักรยานท้าทายนะคะเด็กก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะ
มันจะโยกๆหน่อยนะคะทุกคน โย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 โอโอเลย เดี๋ยวเราไปดูตอนถึงฝั่งนู้นกัน
ตอนนี้เราถึงฝั่งแล้วนะฮะ
สินค้าบริเวณด้านล่างได้นะคะ
โอเค นี่จะเป็นโซนเต่านะคะอ้าว
แต่ก็สำหรับ
อยู่ในนั้นได้ยังไง
นะคะภายในโชว์รูมของเรานะคะ
ออกมาสิ นี่จะเป็นแพะนะคะเดินเลย
ก็จะมีกิจกรรมนะคะการให้อาหารนะคะ
อุ้ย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 
น้องสัตว์ต่างๆนะคะก็สำหรับจุดบริการจำหน่ายอาหาร
ท่านผู้ชมครับอันนี้คือแกะนะครับ
ใช
สัตว์
ส่วนส่วนส่วนตรง
่
เรามีให้บริการถึงสองจุดด้วยกัน
ตรงนั้นก็คือ ก็คือเอิ่มเต่านะครับ
เต่าใช่ อันนี้คือแพะ
ก็จะมีบริเวณด้านคาเฟ่นะคะหนึ่งจุด
แพะ
แล้วก็บริเวณด้านในศูนย์ท่องเที่ยวนะ
ค่อยๆเดิน
อันนี้คือโซนอะไรคะพี่ไปร์ท
คะก็สามารถมา ถ่ายรูปเช็คอินกันได้ค่ะ
อันนี้เหรอตัวของเล่นเด็ก
ว้า
ค่ะก็ในโอกาสนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ
ว ระวังอันตรายด้วยนะ
ที่เดินทางเข้ามาเที่ยวชมนะคะ
อืม น่ารัก มีหูดำกับหูขาวดูเม็ด ดูเม่น ดูเม่น พี่ไปร์ทดูเม่น
แม่นเหรอ
ใช่
เอาไว้อันเนี้ยมันพ่นขนได้ด้วยนะ
อุ้ยใช่
แม่นี่นะ
เออเขานอนอยู่ลูกเรือใต้อีเห็น
แม่อ่านสิตัวอะไร
อีเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ
อืมเกิดได้
อุ้ยแม่
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อันนี้ลิง
ทำไมดูสิ
ใช่
มาโบ ลิงมาโมเซตหูขาว
เอาไว้ในนอนแบบสบายเลยนะ
เป็นตัวแบบนี้
ใช่มันน่าจะตาย
เขาเป็นตัวแบบนี้ค่ะทุกคนอุ้ยหูขาวจริง ๆด้วย
แม่นี่ล่ะแม่แม่
นี่ อันนี้หูดำ อันนี้หูดำอุ้ย
เหรอ
ทำไมเขาทำหน้าแบบนั้นใส่เราอะ
เฮ้ยน้องไบร์ทลิงเล็ก เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเขาเกาะกรงแบบนี้ด้วย
ดีสวัสดี
สวัสดีพ่อบอกว่าสวัสดี นอนอ้าปากเห็นฟันด้วย
โอ้โห
อ่าถ้าอาอูอ้าปากเห็นฟันเลย
อุ้ยมา
ทำไมเขาหยิบของพ่อไปเมื่อกี้เนี่ยพ่อเอาให้เขาเขาหยิบไปเลย
อันนี้ลิงอะไรอ้วน
อุ้ยจำได้ อันนี้คือคือลิงเหมือน
ลิงกระรอก
ใช่ลิงกระรอก
ดูสิเขามีสีสันสวยงามด้วยนะ เห็นไหมลูก
หืม
อุ้ย
อันนั้นที่จำได้ที่ที่แม่เคยมาที่ที่ที่แม่เคยดูอ่ะ
พี่พิงไบค์อะเหรอโอ
ใช่อุ้ยเต่าตัวเล็ก
้ อันนี้อันนี้ลูกเต่าเหรอลูก
ใช่หรือเปล่า
มีตัวนั้นด้วยเหรอ
เฮ้ยมีหลายตัวมากเลย
อะไรอ่ะอืม
เหมือนว่าเขาเป็นเขาเป็นลูกของเขานะ
ใช่
เขากำลังเลี้ยงลูกของเขาหรือเปล่า
ดีแม่แม่ดู
ดูตอนนั้นเดินสิ
แม่ดูตรงนั้นเต็มเลย
โอ้
ตัวอะไรนะตรงนั้นน่ะ
น่าจะเป็นโซนงู
ตรงนี้เป็นคนงูเหรอ
ใช่ ไหน อะไรอ่ะ
ทำได้
โอ้ ตัวเผือกเลยเหรอ
อืม ตัวเผือก
อุ้ยเขาเป็นตัวสีขาวเผือกเลยลูกอนาคอนด้ายักษ์
นี่ลูกเขาด้วยในตะกร้านั่นนะ
อุ้ยเขามีลูกน้อยด้วยเหรอ
เฮ้ย กำลังกินอะไรอยู่เลยฮะ
อุ้ย
พ่อพ่อพ่อ
อุ้ยมีลูกน้อย
แม่แม่ดู
กำลังทำรังเลยเหรอ
ด้วย อันนี้เป็นแม่งูตัวใหญ่เลยนะคะ
แม่แม่ดูตัวนี้แม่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 ดูตัวนี้สวัสดี
สวัสดี ใครเนี่ย
สามารถเดินไปรับชมนะคะความน่ารัก
น้องไปเหรอ
ได้
เอ้
ของสัตว์ต่างๆนะคะที่อยู่ภายใน
ยมีอีกไหมมีอีกไหม
นาวาฟาร์มเด็กๆได้นะคะ
เอาสิเอาสิฝั่งนี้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 
โอเคแล้วเราจะไป
นี
แล้วก็สำหรับกิจกรร่ มนะคะช่วงเช้านี้นะคะ เวลา 11โมงตรงนะคะเป็นช่วงเช้านะคะ
จุดล้างมือนะคะ นี่เลยอุ้ย
อยากจะเปิดประสบการณ์นะคะในการให้อาหารกับน้องแกะ
เสียงอะไร อ๋อ
เราก็มีเปิดทัวร์เลี้ยงนะคะไว้ให้คุณ.